บ้านฉันเอ
บ้านฉันเอง
ง ตาดา บ้านฉันเอง อี พี นี้นะคะ เราจะมาบอกพิกัดต่างๆ เครื่องใช้ในบ้านที่เราเนี่ยคัดสรรเลือกมาแล้วว่าอยากให้เพื่อนๆไปป้ายยาชิ้นไหนบ้าง โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็
ลุย
ไปเริ่มกันเลยจ้า และนี่ก็คือสิ่งของที่เราคัดสรรมาแล้วนะคะว่า อี พี นี้เนี่ยเราอยากมาป้ายยาจริงๆ เพราะว่าได้ลองใช้งานมันมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย อันนี้แหละควรบอกต่อเพื่อนๆ
จริง
เราไปเริ่มชิ้นแรกกันค่ะ
เริ่มครับ
ซัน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 ใกล้มือสุด
อ๋อ ทิชชู่
ไม่จะบอกว่าอันนี้เป็นกระเป๋าที่เฮ้ยตกปลาหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นางคือที่แบบใส่ของตกแต่งแล้วของนิ้งอ่ะนิ้งก็เอามาใส่ทิชชู่รู้สึกว่าพอมาใส่แล้วมันก็ดูคลีนขึ้นแล้วก็ดูเป็นของตกแต่งได้ ซึ่งใช้งานได้จริงก็คือเวลาทิชชู่หมดเนี่ยก็คือหยิบมาเพราะว่านางเนี่ยเป็นสต็อกไว้ใส่ทิชชู่แบบนี้ อันนี้คุณให้กี่คะแนนเต็มสิบ
เขาให้สิบเพราะว่าคุณอะใช้ตั้งแต่คอนโดแล้ว แล้วเขาก็เคยชิน
เออ
แล้วคุณก็ซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาใหม่ อันเนี้ยแบบใหม่แบบสับ
มีมีหลายอันด้วยนะ
<laughs> อันเนี้ยแบบใหม่แบบสับ
อันนี้คืออันเก่าไว้ในห้องน้ำ
ใช่อยู่มานานแล้ว
ส่วนน้องคนนี้ไว้ในห้องครัว
มาใหม่แบบสับตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้สั่งมาได้ยังไง
ส่วนพิกัดเนี่ยก็คือที่ อีเกีย นะคะ หรือว่าในแอปออนไลน์พวก Lazada Shopee ก็มีอันเนี้ย รู้สึกว่าก็แอบมีหลายดีไซน์ เพราะว่าในห้องน้ำก็อีกดีไซน์ อันนี้ก็อีกดีไซน์ แต่ก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็น่ารักดี
อันนี้คุณไว้ในห้องครัว
ใช่ เอาไว้ในห้องครัวค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นของตกแต่งได้อ่ะ
จริงสวยนะน่ารักดี
เออ อันนี้ให้สิบคะแนนนะคะชอบ
ราคาไม่แพง แล้วก็ใช้งานได้จริง
แล้วมันดูแบบเหมือนบ้านต่างประเทศอะเนาะ แบบห้อยๆอะไรกันแบบนี้
ประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศ Ning Arisa ค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเค ก็ผ่านไปชิ้นแรกนะคะ น่ารักสุดๆ ในส่วนของชิ้นต่อไปที่อยากป้ายยาทุกคนก็คืออันนี้ค่ะ รู้สึกว่าอยาก present มาก เพราะว่าเหมือนฉันเป็นคนแรกที่แบบได้มันมา ก็ไม่ใช่หรอกฉันเอง ก็คืออันนี้คือน้องเป็นแบบว่าถังใส่ข้าวสาร
<laughs>
จะบอกว่าตอนที่นิ้งหาคือหายากมากทุกคน เพราะว่าเราอะมีจินตนาการไงว่าเราอยากได้ถังใส่ข้าวสารที่มันสวยๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยไปหาตามออนไลน์อย่างเงี้ยมันหายากมาก จนมาเจอร้านเนี้ยที่เขาขายใน ไลน์ Shopping แต่ว่าใน Lazada กับ Shopee ก็มีเหมือนกัน นี่นางจะแบบ เฮ้ย แล้วก็ปิดแบบนี้ นี่ แล้วก็ใส่ข้าวสารเข้าไปเป็นแบบนี้เลย คือจะบอกว่านางน่ารักอะ่ะ คือวางในห้องครัวของนิ้งอะนิ้งรู้สึกว่าแบบเติมเต็มห้องครัวได้ดีมาก แล้วก็ที่สำคัญเขาอะมีใส่แท่งประหลอดอะเพื่อที่จะกันพวกแมลงในข้าวสารอะอันนี้ก็คือ work มาก แต่ว่าจะบอกว่าของนิ้งอะเลือกไซส์อันเนี้ยห้ากิโลอะใส่ไม่หมด
อืม
แต่ว่าอาจจะได้แบบว่าเติมได้สองรอบ
ก็โอเคนะเขาว่ามันไม่ใหญ่เทอะทะเกินไป เพราะว่าคนซื้อสิ่งนี้มาก็เพื่อที่มันจะเอามาตั้งได้เนาะ
เออใช่ พอวางเข้ากับบ้านก็คือเก๋กูดมินิมอลมินิใจ
เก๋กูด
ก็เป็นแบบนี้เลยน่ารักเห่อะมากตอนได้มาก็คือทำคอนเทนต์ตะลึงแบบวันนี้ฉันจะหุงข้าวยี่ห้ออะไรก็คือทำไปเรื่อยหลายยี่ห้อได้ถูกการกินข้าวมาแล้ว อันนี้เขาให้สิบเต็มสิบเพราะชอบมากเพราะรู้สึกว่าถูกใจมากเพราะกว่าจะหาเจอนานมากทุกคนอันเนี้ย
เรียกว่าสายแม่บ้านก็ต้องโดนอะ
สุดๆต้องมีอยู่แล้ว
เขาให้สิบเพราะว่าคุณให้สิบเขารักคุณ
อุ้ยผู้ชายลายดอก
คือต้องบอกว่าบ้านของเราอ่ะพอมันถูกการคุมโทนมากๆเนี่ยปัญหาหนึ่งอย่างเลยคือมันจืดแต่หลายคนน่าจะคิดว่าโหพอมันเป็นสีออกขาวกับสีน้ำตาลอ่อนเยอะทั้งบ้านมันดูจืดหรือเปล่าเราเลยรู้สึกว่าการเติมแต่งด้วยอะไรที่มันเป็นลวดลายและสีสันเนี่ยมันช่วยให้บ้านมันดูดีขึ้นมากๆมันดู
อืม มันดูมีอะไรขึ้น
มันดูสนุกแล้ว
อันนี้คือคุณเลือกมาเองนะคะ
เอาจริงทำไมเขาถึงเลือกแบบนี้วะแต่รู้สึกว่ามันน่ารักดีอ่ะมันมีความผสมความวินเทจนิดหน่อย
ใช่ เออ
ซึ่งจริงๆแล้วส่วนตัวนะส่วนตัวเป็นคนชอบภาพวาดมากๆแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะซื้อศิลปินคนไหนดีหรือมันต้องหาอะไรยังไงคือยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปค้นหาจริงๆแต่เดี๋ยวมีโอกาสก็อยากจะซื้อมาเติมแต่งในบ้านต่อแต่ว่าสิ่งเนี้ยเราได้มาจากเพราะว่าเราเลื่อนหาคือเพิ่งเจอมันเป็นแอป
อืม อ่า อืม โอเค
Shein Home
คือเป็นแอป Shein ซึ่งข้างในเนี่ยเขามี Shein Home ขายพวกของแต่งบ้าน
ใช่ ใช่ ใช่อยู่ข้างในแล้วก็ตกใจปกติ Shein จะเป็นเสื้อผ้าแต่นี่เจอเป็นแบบว่าเกี่ยวกับบ้านก็เลยลองเข้าไปกดดูเล่นๆเพราะแต่งบ้านอยู่แล้วก็ไปเจอรูปเยอะมากแล้วเราซื้อรูปส่วนใหญ่อะแล้วมันเป็นมันเรียกว่าผ้าใบอะไรนะ
เออรูปเยอะมากจริง detail ของเขาอ่ะจะเป็นปริ้นในกระดาษ
อืม
canvas มันก็เลยดูเหมือนแบบเป็นภาพสวยอ่ะที่ไม่ใช่ปริ้นในกระดาษธรรมดา
ใช่เราก็เลยรู้สึกถูกใจมากกับราคาด้วย
เออ ราคาถูกมาก
ถูกมาก
แล้วกรอบรูปจากไหนคะ
กรอบรูปจากอีเกีย
ถูกต้อง อันนี้กรอบรูปก็มาจากอีเกียนะคะ
เออ
ส่วนรูปข้างในก็ Shein Home ค่ะ ลองไปเลือกดูกันได้น่ารักมาก อันนี้ให้สิบเพราะรู้สึกว่ารูปข้างในก็คือน่ารักมาก
เห็นไหมคุณรักเขาคุณก็เลยให้สิบต่อไป
อ่ะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป โอ้โห ไม่โทษนะคุณดูเป็นผู้ชายดอกไม้ดอกใจมากเลยอะ
อันเนี้ยเห็นปุ๊บปิ๊งปั๊บตั้งแต่ช่วงที่บ้านยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะแล้วก็ไปแอบเดินดูเล่นๆที่ เอช แอนด์ เอ็ม Home
เดี๋ยวนี้แบรนด์เสื้อผ้าเขาทำ home กันเยอะเนาะเพราะว่านี่เชื่อว่าคนแต่งบ้านน่าจะเยอะขึ้น
ที่เออว่ะจริง ถูกต้องอันเนี้ยเราชอบดีไซน์เขามากตอนที่เห็นแล้วก็มีความคิดว่ายังไงก็ต้องซื้อซึ่งจริงๆอ่ะมันมีความ
อืม
modern นะมันดูเป็นทรง modern แล้วก็แอบกลัวว่าเฮ้ยมันจะไม่เข้ากับรูปแบบบ้านเราที่มันดู homey homey หรือเปล่าแต่ว่าด้วยการใช้สีเขาวัสดุการออกแบบอะไรเงี้ยเขามีดีไซน์เยอะมากเอามา adapt ใช้ได้พอมันวางอยู่ที่บ้านอ่ะเรารู้สึกว่ามันดูอบอุ่นมากเลยดูเป็นงานศิลป์ที่สวยงาม
อืม อ่า มันดูแบบดูดีดูแพง
ถูกต้อง
แล้วส่วนดอกที่เราใส่ข้างบนอันเนี้ยคือเราอะได้มาจากจตุจักรนะทุกคนถ้าใครอยากได้พิกัดร้านเนี่ยก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้
อืม
เพราะว่าแอบมีทำคลิปแยกเหมือนกันตอนที่เราไปซื้อต้นไม้เสมือน
แล้วดูดิมันสวยมากเลยอ่ะ
มันเข้ากันเนาะ
แค่เนี่ยคุณลองดูนะแค่เขาวางให้
ผ่านจบ
เต็ม เต็ม
สิบเต็มสิบไม่ที่ให้สิบเต็มสิบพอคัดมาแล้วไง
<laughs> ก็จริงอ่ะ
คือมันดีจริงอะ
ถ้างั้นเราเลิกให้คะแนนว่าทุกอย่างที่เราคัดมามันดูสิบหมดเลยอ่ะโอเค
เอาเหรอ เอาเหรอ โอเค เมื่อกี้พี่ Earth ป้ายใจกันไปแล้ว ก็ไปหมวดเดียวกันเลยละกัน อันนี้ค่ะ คือรู้สึกว่าเห็นแล้วแบบรักแรกพบอะคือส่วนตัวชอบอะไรที่มันแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่าเป๊ะเกินตรงเกินอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความแบบหงิกๆงอๆนึกออกว่ามันดูแบบศิลปะ
มี <laughs> เ
artist มาก ฉันก็เลยว่าเฮ้ยอันนี้ดีมากแล้วด้วยความที่แบบนางแบบมีความ texture ทุกคนคือลูบไปแล้วแบบเหมือนหินอะเออ texture มันให้แบบ feel mood หินหินอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับบ้านดี
แล้วตอนแรกนิ้งจะเอาแจกันนี้ไว้นอกบ้าน นิ้งหยุดมันควรอยู่ในบ้านเท่านั้นค่ะ
จริงแล้วพอวางก็เออถูกต้องค่ะที่เดียวกันกับชิ้นนี้ก็คือ เอช แอนด์ เอ็ม Home นะคะส่วนดอกลิลลี่นี่ก็มาที่เดียวกันจ้ะดิฉันเป็นแบบว่ารักอะไรแล้วรักจริงรักอะไรแล้วแบบอยากซื้อเที่ยวเดียวกันให้จบๆอันนี้ก็น่ารักนะคะอันนี้สามารถไปตามกันได้อ่ะชิ้นต่อไปที่จะไม่ป้ายไม่ได้บ้านสวยอย่างเดียวไม่พอต้องบ้านหอมด้วยจะบอกให้เลยนะว่าอันนี้ได้มาจาก interior คือพี่แป้งอ่ะเขาให้เรามาเป็นแบบ feel ของขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเอามาบวกกับอันนี้โคมไฟอุ่นเทียนป้ายไปเลยสองอย่างร่วมกันคืออันนี้คือเขาไม่ต้องจุดนะคะใช้แบบความร้อนจากเตาอะแล้วก็เปิดให้ไอความร้อนมันละลายเทียนแล้วบ้านหอมมากทุกคนอันนี้ก็คือ punpuri นะคะกลิ่นคือแบบหอมมากคือใครๆที่เดินเข้ามาในบ้านเราอะทุกคนจะบอกเลยว่าเหมือนโรงแรมเลยอะกลิ่นคือหอมมาก
อันนี้เป็นกลิ่นออกแบบว่าเหมือนกับธรรมชาติทรงป่าป่า
ใช่ ชื่อกลิ่นว่า
อันดามันซอล
สามารถไปดมได้ที่ช็อปทุกคนอันนี้รู้สึกว่าหอมมากแล้วที่ลดลงไปไม่ใช่ทำอะไรทำหกค่ะ ดิฉันทำหกแล้วเปื้อนแบบเปื้อนผ้ามงผ้าม่านคืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่โอเคจะต้องวางดีๆนะคะระวังหกส่วนโคมไฟอุ่นเทียนอะนิ้งอะรู้สึกว่าหอมมากพอใช้คู่กับตัวเทียนเนี้ยคือมันจะไม่ได้เหม็นกลิ่นไหม้อะปกติแล้วเวลาเราจุดมันจะมีความหอมผสมความไหม้อะเอออันเนี้ยก็รู้สึกว่าพอใช้เครื่องเนี้ยมันหอมแบบหอมจากกลิ่นตัวเนื้อเทียนจริงๆ
อืม แล้วข้อดีคุณลองเปิดตัวหน้าเทียนเขาจะไม่มีดำๆเลย
ใช่คือหน้าเทียนคือสวยงามนี้
แต่นี้ที่มันไม่เรียบเพราะอย่างที่นิ้งบอกก็คือหก
หกค่ะอันนี้เรียบแล้วนะ
<laughs>
ชิ้นต่อไปคืออันนี้ค่ะ อันเนี้ยซื้อมาจากความรักคืออันเนี้ยที่นิ้งซื้อมาตอนเราเลือกอะเรามองว่ามันหน้าเหมือนพี่ Earth หน้ามันดูแบบหน้าตบอะ
อ่ะ
เอาเลย
โอเค
เออมันน่ารักมันมีความมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเป็นทิชชู่ที่แบบเออแบบว่าวางไว้ที่บ้านก็คือน่ารักดีอันเนี้ยพิกัดก็คือ Lazada Shopee เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะทุกคนสามารถไปตามตามกันได้นี่ก็คือน่ารักแล้วแบบจะบอกให้นะว่าร้านอะเขาห่อมาดีมากช่วงนั้นนิ้งกับพี่ Earth บ้ามากบ้าช้อปปิ้งออนไลน์เราสองคนก็คือแบบที่รักคืนนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันแล้วแบบอยู่บนห้องนอนแล้วอันนี้น่ารักไหมอันนี้น่ารักไหมอยู่อย่างเงี้ยอยู่กันสองคนแล้วสิ่งที่ฉันได้มาคืออันนี้ค่ะ
อืม
คือน่ารักจริงส่วนชิ้นต่อไปที่อยากมาป้ายทุกคนเลยนะก็คือซาดามอันนี้ก็คือเป็นแผ่นแปะสิวนะคือนิ้งอะรู้สึกว่าใครที่ช่วงทำบ้านอะเป็นช่วงที่แบบเครียดมากดิฉันคือประสบปัญหามาแล้วก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่กู้ชีพมากคือเขาอะมีทั้งหมดสองสูตรเป็นของเคียวซิสนะคะทุกคนสูตรสีเขียวเนี่ยอันนี้สำหรับคนที่เป็นสิวที่ไม่มีหัวหนองคือแบบว่าเคยเป็นกันไหมเป็นสิวที่แดงๆแต่แบบเอ้ยหัวฉันหายไปไหนหาไม่เจอก็คือสูตรเนี้ยคือเหมาะมากแล้วแผ่นเขาว่าบางมากทุกคนเนี่ยอย่างวันนี้ดิฉันก็ติดมานะคะเพราะว่าช่วงนี้นิ้งรู้สึกว่ามลพิษเยอะมากแบบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเงี้ยคือแบบไม่ดีอ่ะเออแล้วอยู่ๆสิวอ่ะก็ขึ้นมาจากไหนไม่รู้แล้วก็เลยไปเจออันเนี้ยก็คืออยากมาป้ายยาทุกคนมากว่าดีจริงแล้วแผ่นเขาบางเนี่ยเดี๋ยวจะแกะให้ดูให้ทายว่าอยู่ตรงไหนอันนี้ตรงนี้จะแกะให้ดู นี่ บางมากทุกคนคือเราสามารถแปะแล้วก็แต่งหน้าทับไปได้เลยแล้วคือเขาจะเนียนไปกับหน้าเรามากๆใครที่เป็นสิวที่ไม่มีหัวหนองเลือกสีเขียวคือแผ่นบางจริงอันนี้แนะนำอ่ะส่วนชิ้นต่อไปอย่างสูตรสีเหลืองเนี่ยอันนี้คือเขาสำหรับคนที่เป็นสิวหัวหนองทุกคนสำหรับตอนกลางคืนอะสมมติว่าเราเห็นหัวหนองใช่ป่ะเราก็แค่แปะไปแล้วเขาจะดูดสิวดีมากตื่นขึ้นมานิ้งเคยแปะอะแล้วพอแกะออกมาทุกคนเหมือนมัสตาร์ดคือนางเต็มแผ่นเวอร์คือหัวหนองคือเต็มแผ่นไปเลยก็คือใครกำลังหาแผ่นแปะสิวนะอันนี้คืออยากป้ายยาทุกคนอันนี้ดีจริงแล้วพี่ Earth คือชอบใช้อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูสภาพอันนี้ของจริงขอโทษนะคะเรียวเรียว
แย่ง แย่งใช้ตลอด
ไปซื้อคืนด้วยค่ะคุณนะชอบใช้ของเขา
โอเคครับโดน
นอกจากแปะสิวแล้วอันนี้คือแผ่นมาร์คที่ช่วงทำบ้านใช้บ่อยเหลือเกินอันนี้คือตอนช่วงทำบ้านอะสภาพคือแบบไม่ดีอะนึกออกปะก็เลยคือต้องไปหาแผ่นมาร์คอันนี้คือจะบอกว่าทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องคนนี้อยู่แล้วคือเขาชอบจัดโปรไงแล้วนี่ก็เป็นสายโปรโมชั่นที่แบบพี่ Earth ชิ้นที่สองหนึ่งบาทนึกออกไหมก็เลยไปได้น้องคนนี้มาแล้วใช้อะรู้สึกว่าชอบมากแล้วเขามีหลายสูตรอะอย่างของสูตรที่พี่ Earth ชอบเนี่ยก็คือตัวนี้
Sleepless ไอตัวเนี้ยเราอะชอบให้นิ้งทำเพราะมันสบาย พอมันสบายปุ๊บเราก็จะขอร้องให้นิ้งทำเพราะว่าปัญหาคือนอนน้อย แล้วพอนอนน้อยหน้ามันไม่ใช่นอนน้อยเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับกลางคืนอะชอบแบบมองหน้านิ้งก่อนนอน
นอนน้อยเพราะเล่นเกมไง
แล้วพออย่างนั้นมันก็รู้สึกแบบ
อันนี้อันไหนเรื่องจริงบ้างอะ คือนางเล่นเกมเยอะแล้วนางก็คือนอนน้อยแล้วก็ชอบแล้วก็ชอบมาบ่นว่าเฮ้ยสิวขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ชอบให้ดิฉันอะ
<laughs> โอ้ ย อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ
แบบเสริมสวยให้นี่นี่นี่ข้างในเป็นแบบนี้คือชอบมากคือที่นิ้งใช้อันเนี้ยคือเขาอะเป็นทีมแพทย์ที่เขาเป็นคนที่คิดค้นสูตรอันเนี้ยขึ้นมาเลยเป็นทีมแพทย์ของเกาหลีโรงพยาบาลอะไรอะรู้ไหม
โรงพยาบาล Banobagi ประเทศเกาหลี
เฮ้ยเหมือนมีความรู้คืออาจจะข้างหลังค่ะ
อ่านอ่านจ้ามีมีเขียนจ้า
คือสูตรเนี้ยคุณหมอที่เกาหลีเขาเป็นคนคิดสูตรมาเลยทุกคนใครที่แบบหน้าโทรมแล้วแบบอยากให้พรุ่งนี้ตื่นมาแล้วหน้าแบบดีขึ้นมากอ่ะคือต้องใช้สูตรเนี้ยมิติใหม่ของการรีวิวบ้านค่ะ
<laughs> เขางง้
ซำๆนี่
เขางงที่สุดโอ้โหเมื่อกี้เปิดขึ้นมาทุกคนต้องตกใจอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ยเย็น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 
โอ้โหพี่ Earth สุดๆ
เอาจริงว่าผู้ชายก็ดูแลหน้าได้แล้วเพิ่งไปอ่านมามีข่าวเขาเขียนว่าเหมือนกับอยากให้ผู้ชายทุกคนอ่ะดูแลรักษาตัวเองเพราะหน้าเราก็มีหน้าอันเดียวเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยผู้ชายห้ามทาครีมนู่นนี่นั่น
ใช่ จริงไม่จะบอกว่าอันเนี้ยพูดจริงๆว่าพี่ Earth อะเป็นคนที่เสริมสวยเก่งมากอันนี้พูดจริงๆนะอันนี้พูดจริงๆจากใจที่แบบอยู่มาด้วยกันแล้วอะซึ่งนิ้งก็รู้สึกว่าอันเนี้ยปังมากเพราะว่าน้องเขาจัดโปรบ่อยคือเป็นของที่ทุกบ้านต้องมีอะทุกคนนึกออกไหมหาซื้อได้ง่ายมากที่วัตสัน
เฮ้ย จริง
EVEANDBOY
อืม
Multi Beauty แล้วก็ Beautrium นะคะคือถ้าใครอยากไปตามเนี่ยไปตามได้เลยอันนี้ดีจริง
ชิ้นต่อไป
เฮ้ยอันนี้คือมิติใหม่ของการรีวิวมาร์กหน้าโชว์ซาดาสิ่งนี้คืออะไรคะคุณ
ใช่
Earth
สิ่งนี้ก็คือแจกันดอกไม้หรือใครจะเอาทำเป็นไม่ต้องใส่ดอกไม้ก็ได้วางเฉยๆก็สวยดี
อืม
คืออย่างที่บอกไปเรารู้สึกว่าตอนนี้บ้านเราอ่ะมันขาดมิติคือพอบ้านมันเป็นสองสีปุ๊บเราคุมโทนไปแล้วเราต้องการสีสันมากขึ้นเราควรต้องมีอะไรที่มันเป็นสีสีและนี่ก็คือสีเขาเรียกว่าสีม่วงทองของอำไพโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยจะเป็นสีสัญลักษณ์นี้มันควรจะต้องมีไว้ที่บ้าน
สีสันเนาะ โอ้เขาภูมิใจค่ะ เขา ใช่ เขาจบมาจากกรุงเทพคริสเตียนก็ให้เขาหน่อย ส่วนใหญ่พิกัดที่เป็นแจกันอะจะได้มาจาก เอช แอนด์ เอ็ม Home เพราะว่าช่วงนี้เราไปบ่อยกันมาก
ใช่
อันนี้ก็คือน้องน่ารักจริงทุกคนเป็นแบบเหมือนแก้วแล้วเขาเป่าอะอ่ะและชิ้นต่อไปดิฉันขอนำเหนอซ้ำซ้ำซ้ำคือพี่ไก่พี่ไก่วีคลีนคือใครดู
<laughs> แน่นอน
TikTok ใครเล่น TikTok ก็คือต้องซื้อตาม อย่าบอกนะ มีกันคนละบ้าน <laughs> คือขนาดแม่นิ้งอะแม่นิ้งยังบอกว่านิ้งซื้อให้หน่อยตามพี่ไก่วีคลีนแล้วนี่ตกใจเลยว่ามาดูพี่ไก่จริงอะอันนี้ก็คือนิ้งอะรู้สึกว่าเป็นน้ำยาทำความสะอาดที่อเนกประสงค์ คือใช้แล้วหอมมิ้นท์อ่อนๆอะใช้แล้วแบบหืมกำจัดกลิ่นได้ดีมาก
อืม
แล้วก็สามารถเช็ดได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบในห้องครัวห้องน้ำแบบทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมันเป็นน้ำยาอเนกประสงค์จริง
คือหลังๆเราก็เริ่มใช้สิ่งเนี้ยแทนพวกแบบน้ำยาล้างพวกพื้นอะไรเงี้ยคือเหมือนใช้ตัวเดียวไปเลยเพราะมันออร์แกนิกด้วย
อืม เออ เออออร์แกนิก แล้วก็แบบถูบ้านอะไรแบบนี้ได้หมดเลย
เอาจริงเจ็บปะเป็นผู้ชายที่มานั่งพูดเกี่ยวกับของทำความสะอาดบ้าน เราเป็นคนชอบทำความสะอาดบ้านมากทุกคนคือ
ไม่แต่ก่อนอื่นอะไปเอาออก <laughs> ก็ประมาณนี้ไปลองใช้แล้วจะติดใจ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าลองอ่าในส่วนต่อไปที่ดิฉันอยากจะป้าย ความมินิมอลมินิใจทุกคนสิ่งนี้ค่ะ ก็คือเป็นโหลที่ใส่พวกของแบบของแห้งของเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นิ้งอะซื้อมาที่อีเกียนะทุกคนคือเขาว่ามีหลายไซส์มาก แล้วแบบความแบบของเราอะเขียนวันหมดอายุด้วยเพราะว่ากลัวว่าแบบเอ้ยใส่เข้าไปแล้ววันไหนหมดอายุอะไรแบบเนี้ยข้อดีก็คือนางเป็นแบบใส่แล้วสุญญากาศอะของข้างในอะยังคงดีอยู่ถ้าใส่เข้าไปในเนี้ยนี่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบเหมือนกัน และชิ้นสุดท้ายที่จะป้ายกันก็คือซ้ำๆน้องสเมกนะคะ อันนี้ได้มาฟรีจากของขวัญวันเกิดนะคะ ก็คือลีต้าซื้อให้ดิฉันเป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็ใช้ไปประมาณสองครั้งถ้วน คือน้องน่ารักจนฉันอยากแบบไม่อยากให้มันเก่าอะรู้สึกว่าใช้ได้ดีจริง แล้วก็เป็นของแต่งบ้านที่แบบวางแล้วก็สวย คือนางไม่ใช่แบบว่าเครื่องปิ้งขนมปังที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมอะคือเขาแบบมีความโค้งมนด้วยสีที่แบบถูกต้องอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าน่ารัก คือซื้อมาแต่งบ้านก็ย่อมได้พิกัดก็คือสเมกนะคะ
อืม
สามารถไปตามกันได้
เย้
แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ อี พี นี้ที่นิ้งรู้สึกว่าของที่นิ้งคัดมาเนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบชิ้นไหนคอมเมนต์มา
แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือชอบการป้ายยาฝากกดไลค์ติดตามดิ้งด้วยนะครับ Subscribe กดกระดิ่งด้วยแตงๆไปเลย แล้วก็แชร์ให้ทุกคนดูไปเลย
โอเคก็สำหรับวันนี้ใครอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์มานะคะ ไปแล้วจ้า
เขางงตัวเองมากเลยแบบเนี้ย